안녕하세요 เราก็มาเจอกันในคลิปที่สามสำหรับ fluid หรือว่าของไหลนั่นเองเนาะก็เรามาเจอโจทย์ที่มีความยากกว่าเมื่อกี้นิดนึง เมื่อกี้สามบรรทัดจบเนาะสำหรับคลิปที่ผ่านมาเดี๋ยวคลิปนี้น่าจะมีความยาวเยอะขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาบอกอะไรไว้บ้างเอาไปดูโจทย์กันเขาบอกว่าดาวนิวตรอนเป็นดาวขนาดเล็ก แต่มีความหนาแน่นมากนะคะ ถ้าดาวนิวตรอนมีรัศมีอ่าโจทย์ข้อนี้เริ่มมีความพัฒนาเกิดขึ้นนะ เพราะว่าโจทย์เลือกที่จะให้รัศมีมาเนาะแต่ยังไม่ได้พูดปริมาตรเลยนะคะ ก็คือให้ค่า r มานั่นเองแล้วก็เขาบอกว่าแต่มีมวลเท่ากับดวงอาทิตย์ แต่มีมวลเท่ากับดวงอาทิตย์เดี๋ยวเราต้องอ่านต่อนะว่าดวงอาทิตย์เกี่ยวอะไรไหมแต่เราใส่ไปก่อนว่า m ของเขาที่ให้มาเนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าเก้า คูณ สิบ ยกกำลัง สามสิบ กิโลกรัมนะคะ ถามหาความหนาแน่นของดาวนิวตรอนนะคะ ก็คือถามหาค่าโรนั่นเองเป็นกี่กิโลเมตร ขอโทษนะคะ กี่กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่โจทย์ข้อนี้พูดคำว่ามวลเท่ากับดวงอาทิตย์ ถามว่าโจทย์ข้อนี้สนใจดวงอาทิตย์ไหมคำตอบคือไม่นะคะ เขาหลอกคำมา คือคำว่าดวงอาทิตย์นั่นเองไม่ได้เกี่ยวนะ เพราะฉะนั้นในการคำนวณนะคะ เราสามารถคิด m ได้เลย แต่มีประเด็นเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ว่าโจทย์ข้อนี้โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเราจะสามารถหาความหนาแน่นได้จากโรเท่ากับ m ส่วน v ถูกต้องไหมแต่ว่าโจทย์ข้อนี้อ่ะทำแม่งทำแม่งนิดนึงตัวที่ว่าเขาเลือกที่จะให้รัศมีเรามา แต่ไม่ให้ค่าปริมาตรมาโดยตรงนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่า เงื่อนไขของดาวเนี่ยเราจะต้องคิดในมุมมองของปริมาตรทรงกลมนั่นเองนะคะ หรือสมการที่เราจะใช้ได้นะคะ ก็คือ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสามนั่นเองนะคะ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสามนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย v ของดาวนิวตรอนนะคะ ขออนุญาตคิดแยกนะคะ น้องจะสามารถคิดเอ่อเอาสูตรนี้มาเทคใน v เลยได้ไหมครูคำตอบคือได้นะคะ แต่ครูขออนุญาตคิดแยกเนาะเพราะฉะนั้นครูก็จะได้ v ดาวเท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย แล้วก็รัศมีของเรานะคะ มีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ ย้ำนิดนึงนะคะว่า รัศมีจะต้องมีหน่วยเป็นเมตร ย้ำนะคะ รัศมีมีหน่วยเป็นเมตร เพราะฉะนั้นไอตัวกิโลกรัมตรงนี้คืออะไร ตัวนี้คือคำอุปสรรคนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้สิบคูณด้วยสิบยกกำลังสามนะคะสิบยกกำลังสามมาจากไหนครูฝนก็มาจากคำอุปสรรคของกิโลนั่นเองนะคะ กิโลก็คือสิบกำลังสามอันนี้ทวนด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สมการ v ดาวคืออะไรคะ หรือว่าดาวของนิวตรอนก็คือ สี่ส่วนสามพาย แล้วก็คูณด้วยสิบกำลังสี่นั่นเองเราติดไว้ก่อนนะคะเราติดไว้ก่อนหน่วยเป็นอะไรครูก็เป็นลูกบาศก์เมตรเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเราเปลี่ยนจากกิโลเมตรเป็นเมตรไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มาเทคข้อมูลต่อได้เลย สำหรับการหาค่าความหนาแน่นนะคะครูก็จะได้โรเท่ากับมวลที่เขาให้มาก็คือ หนึ่งจุดเก้าเก้า คูณด้วยสิบยกกำลังสามสิบหารด้วย สี่ส่วนสามอ่ะขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขเลยละกัน สี่หารสามค่ะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสามสาม คูณด้วยค่าพายนะคะ คูณด้วยสิบยกกำลังสี่หรือ หนึ่งหมื่น นั่นเอง ก็จะมีค่าปริมาตร ของดาว เอครูพลาดอะไรไปหรือเปล่าอ่าครูมีครูฝนมีจุดพลาดนะคะ ระวังนิดนึงนะ ตรงนี้มันยกกำลังสามอยู่นะคะครูฝนลืมยกกำลังสามนะคะก็ยกกำลังสามตรงนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องยกกำลังสามด้วยนะคะขอแก้ข้อมูลนิดนึง ครูก็จะได้ v ดาวเท่ากับ สี่ส่วนสามพายคูณด้วยสิบยกกำลังสิบสองนะคะ อ่าขออนุญาตเพิ่มเติมคิดใหม่ขอคิดใหม่นิดนึง สี่หารสามได้หนึ่งจุด สามสามนะคะคูณด้วยค่าพายค่ะ ได้คำตอบ v ดาว ขอคิดแค่นี้นะคะก็คือ สี่จุดหนึ่งแปด ซ้ำนะคะ เอ่อ สี่จุดหนึ่งแปดแปดเจ็ด นะคะคูณด้วย สิบยกกำลัง สิบสองหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรนะคะเมื่อกี้ผิดนะเพราะว่าครูยังไม่ได้ยกกำลังสามนั่นเองนะอ่าต้องระวังนิดนึงขนาดครูยังพลาดเลย แล้วเราก็จะได้ สี่จุดหนึ่งแปด คูณสิบยกกำลังสิบสองนั่นเองนะคะครูก็ขออนุญาตคิดเลย หนึ่งจุดเก้าเก้า หาร สี่จุดหนึ่งแปด นะคะก็จะได้ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดสี่เจ็ดหก นะคะนี่คือค่าโร ทีนี้เรามาคิดเลขยกกำลังต่อนะคะย้ำนะคะว่าข้างล่างเป็นบวกใช่ไหมลูกโยกขึ้นไปก็จะเป็นลบสิบสองเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ สามสิบลบสิบสองสำหรับเลขยกกำลังเท่านั้นนะคะเราก็จะได้ ตรงนี้ก็คือ คูณสิบยกกำลังสิบแปดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบช้อยมีไหมคำตอบคือไม่มีนะคะไม่มีข้อไหนที่เป็น เลข ยกกำลังสิบแปดเลยมีแต่สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นต้องลดหนึ่งตำแหน่งนะคะครูก็จะได้ สี่จุด เจ็ดหก นะคะ คูณสิบยกกำลังลบหนึ่งนะคะคูณกับสิบยกกำลังสิบแปดนะคะเพราะว่าเกิดจากการล่นตำแหน่งนั่นเองนะคะ เราก็จะได้โรเท่ากับ สี่จุดเจ็ดหก คูณสิบยกกำลังสิบเจ็ดหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้น ข้อนี้ ตอบตรงช้อยข้อ ประมาณใกล้เคียงที่สุดก็น่าจะเป็นข้อสองนั่นเองนะคะข้อสองนะ ประมาณ สี่จุดเจ็ดหก ก็น่าจะเกิดจากการที่คุณปัด ตัวเลขนั่นเองนะคะก็ตรงกับข้อสองนั่นเองสำหรับข้อนี้ก็เราจะต้องเข้าใจเพิ่มเติมในมุมมองของการคิดปริมาตรนั่นเองนะคะก็สูตรปริมาตรทรงกลมก็จะเป็นสี่ส่วนสามพาย r กำลังสามและอย่าลืมยกกำลังสามด้วยนะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนสอนไปในคลิปครูพลาดไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะคะเผื่อมีความยากมากขึ้นนั่นเองนะคะก็สวัสดีจ้า